ไปกันต่อนะครับคุณผู้ชมทางด้านของปอทนะครับก็ออกมาทลายเครือข่ายสำหรับเครือข่ายดังกล่าวมีการหลอกลงทุนเทรดหุ้นทองคำแล้วก็น้ำมันนะครับโดยหลอกเหยื่อให้โอนเงินพบว่ามีเงินหมุนเวียนสูงกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทครับ ที่กองบังคับการปราบปรามพลตำรวจตรีณัฐศักดิ์ชวนาสายรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจตรีอาทิตย์พงศ์ศิวาภัยผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีร่วมกันแถลงผลจับกุมเครือข่ายหลอกลงทุนเทรดหุ้นทองคำและน้ำมันนะครับผ่านแอปพลิเคชันหลังจากสามารถจับกุมนายปรัชญาแก้วสำลีอายุ ยี่สิบสาม ปีพร้อมพวกรวมเจ็ดรายตามหมายจับศาลอาญาในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนร่วมกันทุจริตหรือหลอกลวงโดยนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติสมคบฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงินด้วย โดยพลตำรวจตรีอาทิตย์เปิดเผยนะครับว่าผู้ต้องหากลุ่มนี้มีพฤติกรรมประกาศชักชวนให้ผู้คนนำเงินมาร่วมลงทุนเทรดหุ้นทองคำและน้ำมัน
ค่ะ
ผ่านแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Ava Trade นะครับคุณผู้ชมตั้งใจฟังอีกครั้งหนึ่งแอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่า
อืม
Ava Trade เดาว่าน่าจะเล่นคำแล้วก็น่าจะมาจากคำว่าอวตาร
อ๋อ
นะครับก็คือเล่นคำอวตารแล้วก็ใช้ชื่อว่า Ava Trade นี่นะครับช่วงแรกมีการจ่ายเงินปันผลกำไรให้จริงๆเพื่อที่จะหลอกให้เหยื่อเนี่ยตายใจลงทุนเพิ่มขึ้นจากนั้นจึงเริ่มบ่ายเบี่ยงอ้างว่าติดปัญหาต่างๆนานาที่ผ่านมานะครับมีผู้หลงเชื่อถูกหลอก ยี่สิบสาม รายรวมมูลค่ากว่า สิบสี่ ล้านบาทนะครับรวมตัวเข้าแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ พันตำรวจเอกสุพจน์กล่าวนะครับว่าจากการสืบสวนเนี่ยทราบว่ามีการทำกันเป็นขบวนการโดยมีสมาชิก สิบแปด คนแบ่งเป็น สาม กลุ่มก็คือกลุ่มบัญชีม้าเป็นคนไทย แปด คนแล้วก็ยังมีกลุ่มบัญชีม้าและฟอกเงิน ห้า คนรวมถึงกลุ่มนายทุนคนจีนอีก ห้า คนนะครับรวมทั้งหมดเป็น สิบแปด คนปัจจุบันมีเงินหมุนเวียนอยู่ในระบบกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทจึงรวบรวมพยานหลักฐานขออำนาจศาลออกหมายจับจนนำมาสู่การตามจับกุมผู้ต้องหาทั้ง เจ็ด รายที่เป็นกลุ่มบัญชีม้าและก็คนที่ทำหน้าที่ฟอกเงินส่วนผู้ต้องหาที่เหลือโดยเฉพาะกลุ่มนายทุนจีนอยู่ต่างประเทศนะครับตอนนี้กำลังเร่งประสานติดตามจับกลุ่มตัวอยู่ครับจับมาได้แล้ว เจ็ด รายจากทั้งหมด สิบแปด รายเพราะฉะนั้นก็ยังเหลืออีกประมาณ สิบเอ็ด รายนั่นเองสอบสวนผู้ต้องหาทั้งหมดยังให้การปฏิเสธเบื้องต้นนำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ
บกปทแจ้งให้ทราบนะครับ เรื่องที่สองนะครับเป็นการทลายเครือข่ายหลอกลงทุนเทรดหุ้นทองคำน้ำมันนะครับ ตุนเหยื่อโอนเงินนะครับพบมีเงินทุนหมุนเวียน มากกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทนะครับ ในกรณีนี้นะครับเมื่อประมาณเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับมีผู้เสียหายได้เข้ามาแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนกองกำกับการสอง บกปทนะครับ ว่ามีกลุ่มคนร้ายได้สร้าง Facebook นะครับโดยปลอม Facebook ของตัวเองสร้างโปรไฟล์ก็น่าเชื่อถือนะครับจากนั้นก็พยายามเข้ามาตีสนิทนะครับกับทางผู้เสียหายมีการแลกไลน์กันนะครับจากนั้นก็หลอกให้ลงทุนนะครับเป็นลักษณะของ romance scam แล้วก็มาหลอกให้ลงทุนต่อนะครับโดยให้เทรดหุ้นทองคำและหุ้นน้ำมัน ในแอปที่ชื่อว่า เอวาเทรดนะครับเอวาเทรดซึ่งจากการตรวจสอบเนี่ยเป็นเอวาเทรดปลอมนะครับเอวาเทรดจริงเนี่ยสามารถ เทรด หุ้นและก็ทองคำได้ทองคำและน้ำมันได้ตามปกติแต่ว่าเอวาเทรดเนี่ยที่ทางกลุ่ม ผู้ต้องหาเนี่ยสร้างมานะครับเพื่อหลอกนักลงทุนโดยเฉพาะนะครับจากการตรวจสอบเพิ่มเติมจากระบบแจ้งความออนไลน์เนี่ยพบมีผู้เสียหายถูกหลอกลวงให้ลงทุนผ่านแอปพลิเคชันเอวาเทรดปลอมเนี่ย จำนวน ยี่สิบสาม รายการมูลค่าความเสียหายกว่า สิบสี่ ล้านบาทนะครับ จากการสืบสวนเนี่ยของกองกำกับสองปอทก็ทราบว่ากลุ่มคนร้ายเนี่ย ได้มีการ โอนเงินนะครับเส้นทางการเงินเนี่ยยักย้ายถ่ายเทนะครับภายในตัวกลุ่มคนร้ายทำให้ เรารวบรวมพยานหลักฐานนะครับสามารถดำเนินการ ออกหมายจับได้ทั้งหมด สิบแปด รายนะครับโดยแบ่ง ทางผู้ต้องหาเป็น สาม กลุ่มนะครับกลุ่มแรกคือกลุ่มบัญชีม้าจำนวน แปด ราย กลุ่มที่สองคือกลุ่มจัดหาบัญชีม้าและฟอกเงินจำนวน ห้า รายนะครับในนี้ก็มีคนไทย สอง ราย มาเลเซีย หนึ่ง ราย และก็ชาวจีน สอง รายนะครับกลุ่มที่สามก็คือ กลุ่ม ผู้สั่งการหรือนายทุนนะครับเป็นคนจีนจำนวน ห้า ราย นะครับต่อมานะครับเมื่อมกราที่ผ่านมาครับ สามสิบ สามสิบเอ็ด มกรานะครับ ทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยโดยบกปทร่วมกับบกรน ปคบ กองปราบและก็ทางหลวงนะครับได้ร่วมบูรณาการกำลังนะครับตรวจค้นและก็จับกุมผู้ต้องหาได้จำนวน เจ็ด รายนะครับเป็นกลุ่มบัญชีม้า ห้า ราย กลุ่มจัดหาบัญชีม้าและฟอกเงิน สอง รายนะครับตรวจยึดทรัพย์สิน ได้จำนวนหลายรายการเช่น อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ สิบ เครื่องโน้ตบุ๊ก สอง เครื่องนะครับโทรศัพท์มือถือ ห้าสิบสาม เครื่องสมุดบัญชีธนาคาร ห หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม เล่มนะครับ บัตรเติมสด เอ ที เอ็ม จำนวน หนึ่งพันหกสิบห้า ใบ และกล่องโทรศัพท์เปล่าจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด กล่องนะครับนำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีนะครับ ในระหว่างนี้ก็จะมีผู้ต้องหาจำนวน เก้า รายที่ยังจับกุมไม่ได้ก็คือเป็นผู้ต้องหาที่อยู่ต่างประเทศนะครับ รายละเอียดขออนุญาตให้ทางกองสองปอทเป็นผู้ชี้แจงต่อครับ
สำหรับกองสองบกปทนะครับในการปฏิบัติการครั้งนี้นะครับ ได้ร่วมกันจับกุมตัวผู้ต้องหาจำนวนเจ็ดคนนะครับ ประกอบไปด้วยนะครับหนึ่งนายภัทรกสินนะครับอายุยี่สิบสองปี สองนายปรัชญาอายุยี่สิบสามปีนะครับ สามนายพานุวัฒน์อายุสามสิบปี สี่นายวินัยอายุห้าสิบสามปี ห้านายเจนรงค์อายุสามสิบเอ็ดปี หกนางสาวจิราพัฒน์อายุยี่สิบปี และเจ็ดนะครับนายธงชัยอายุยี่สิบแปดปีนะครับ ซึ่งผู้ต้องหาทั้งหมดนะครับต้องหากระทำความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันโดยทุจริตหรือหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือน หรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน มีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ สมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินและได้มีการกระทำความผิดฐานฟอกเงินเพราะเหตุที่การมีการสมคบและร่วมกันฟอกเงินนะครับ สืบเนื่องจากนะครับเมื่อประมาณเดือนกรกฎาคมสองห้าหกหกนะครับมีผู้เสียหายมาแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนกองสองบกปอทนะครับกรณีมีคน ปลอมคนร้ายนะครับปลอม เฟซบุ๊ก ขึ้นมานะครับ ในลักษณะนำภาพของบุคคลอื่นแล้วก็มีความน่าเชื่อถือนะครับมีการทักแชทคุยกับผู้เสียหายเรื่อยมานะครับเพื่อสร้างความสนิทสนมและความเชื่อใจนะครับก่อนที่จะแอด ไลน์แอปพลิเคชันเพื่อคุยส่วนตัวนะครับเมื่อคุยไปได้นะครับตัวของ คนร้ายนะครับก็จะ ชักชวนลงทุนนะครับโดยการชักชวนลงทุนจะส่งลิงก์แอปพลิเคชันปลอมนะครับ เป็นแอปพลิเคชันลิงก์ที่สามารถดาวน์โหลดได้นะครับก็เมื่อผู้เสียหายดาวน์โหลดแล้วก็มีการลงทุน ตามที่คนร้ายแนะนำนะครับในช่วงแรกก็จะได้รับผลตอบแทนและสามารถถอนเงินออกจากแอปได้นะครับ แต่พอภายหลังเมื่อลงทุนจำนวนเยอะขึ้นนะครับก็ไม่สามารถถอนได้นะครับเนื่องจากอ้างว่าจะต้องมีการชำระภาษีภาษีก่อนนะครับถึงจะทำการถอนได้นะครับ ต่อมานะครับเจ้าหน้าที่กองสองบกปทนะครับก็ได้สืบสวนเส้นทางการเงินนะครับก็พบว่ากลุ่มคนร้ายนะครับก็ได้มีการ ใช้บัญชีธนาคารม้าในการรับโอนเงินของผู้เสียหายนะครับแล้วก็มีการยักย้ายถ่ายเทจำนวนเงินดังกล่าวนะครับ ต่อไปเป็นทอดๆนะครับ จากนั้นได้มีการแปลงสภาพเงินนะครับที่ได้จากการหลอกลวงนะครับให้กลายเป็นเงินดิจิทัลสกุล ยู เอส ดี ที นะครับผ่านแพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนเหรียญดิจิทัลนะครับ หลังจากเมื่อเปลี่ยนเป็น สกุลเงินดิจิตอลนะครับ ก็จะมีการโอนต่อไปอีกหลาย ๆ ทอดนะครับ จนไปถึงยังกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับ จากการสืบสวนเบื้องต้นนะครับ ก็ทราบว่าฐานปฏิบัติการของแก๊งนี้ก็อยู่ที่สปปลาวนะครับ มีการแบ่งแยกหน้าที่กันทำชัดเจน กองสองก็เลยจึงรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ ขอออกหมายจับกลุ่มผู้ต้องหาจำนวน สิบแปด ราย ในจำนวน สิบแปด รายนะครับ ก็สามารถแบ่งกลุ่มใหญ่ๆได้เป็น สาม กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกนะครับ เป็นบัญชีม้าของคนไทยนะครับจำนวน แปด รายนะครับ กลุ่มที่สองนะครับ เป็นกลุ่มจัดหาบัญชีม้าและฟอกเงินนะครับจำนวน ห้า ราย โดยเป็นคนไทยสองละสองรายนะครับ เป็นระดับสั่งการ มาเลเซีย หนึ่ง ราย และก็จีน สอง รายนะครับ กลุ่มที่สามนะครับ เป็นกลุ่มผู้สั่งการหรือนายทุนนะครับ เป็นแก๊งคนจีนจำนวน ห้า รายนะครับ ต่อมาครับวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ ก็ได้เปิดปฏิบัติการ Operation นะครับ ร่วมกับหน่วยร่วมในตำรวจสอบสวนกลางนะครับ บูรณาการร่วมกันตรวจค้นจับกุมจำนวนทั้งสิ้นจุดสิบจุดตรวจค้นนะครับ แบ่งเป็นพื้นที่กรุงเทพ สอง จุด ภูเก็ต หก จุด เชียงราย หนึ่ง จุด และหนองบัวลำพูจำนวน หนึ่ง จุดนะครับ สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ เจ็ด รายนะครับ โดยใน เจ็ด รายนี้เป็นบัญชีม้า ห้า รายนะครับ แล้วก็เป็นกลุ่มจัดหาบัญชีม้าและฟอกเงินนะครับ ระดับสั่งการจำนวน สอง รายนะครับ สามารถยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับความผิดนะครับ หลายรายการ อาทิเช่นนะครับ ก็อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ พี ซี นะครับ สิบ เครื่อง โน้ตบุ๊กจำนวน สอง เครื่องนะครับ มือถือ ห้าสิบสาม เครื่องนะครับ ใน ห้าสิบสาม เครื่องก็จะมีทั้งมือถือที่พร้อมใช้งานนะครับ และก็เป็นเครื่องเปล่าที่ยังไม่ได้ลงแอปพลิเคชันนะครับ สมุดบัญชีธนาคาร หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม เล่มนะครับ แล้วก็บัตรกด เอ ที เอ็ม เงินสด อีก หนึ่งพันหกสิบ หนึ่งพันหกสิบห้า ใบนะครับ แล้วก็ยังได้ตรวจยึดทรัพย์สินมีค่าอีกจำนวนอื่นๆอีกหลายรายการนะครับ ในส่วนของชาวจีนและชาวมาเลเซียนะครับ ที่ยังหลบหนีอยู่ต่างประเทศ เก้า รายนะครับ ก็อยู่ระหว่างการประสานติดตามจับกุมตัวนะครับ ก็มีรายละเอียดดังนี้ครับ มิสเตอร์ฮั่วหลงนะครับ สัญชาติจีน มิสเตอร์เชิงเว่ยสัญชาติจีนนะครับ มิสเตอร์จื้อเฉียงสัญชาติจีน มิสซิสตีสัญชาติจีนนะครับ มิสซิสเผยหลิงสัญชาติจีน มิสซิสเตียนลี่สัญชาติจีนนะครับ มิสเตอร์เฟยเฟยสัญชาติจีน มิสเตอร์จื้อห่าวสัญชาติจีนนะครับ แล้วก็มิสเตอร์เทียนะครับ สัญชาติมาเลเซียนะครับ โดยรายการที่ หนึ่งถึงห้า นะครับ เป็นระดับสั่งการแล้วก็เป็นกลุ่มนายทุนนะครับ ส่วนลำดับที่ หกถึงเก้า ที่อ่านไปนะครับ เป็นกลุ่มจัดหาบัญชีม้าและฟอกเงินนะครับ โดยจากการตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ พบว่า ห่วงเดือนพฤษภาคม สองห้าหกห้า ถึงปัจจุบันนะครับ กลุ่มคนร้ายมีการรับเงินดิจิทัลสกุล ยู เอส ดี ที ประมาณ สองร้อยสามสิบ ล้านเหรียญนะครับ คิดเป็นเงินไทยประมาณ แปดพัน ล้านบาทนะครับ และมียอดหมุนเวียนในบัญชีนะครับ กว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทนะครับ ซึ่งน่าเชื่อได้ว่าเป็นเงินที่ได้มาจากการทำความผิด จากการสอบถามเบื้องต้นผู้ต้องหาแต่ละรายนะครับ ก็ ให้การภาคเศษนะครับ โดยนายปรัชญาเนี่ยให้การยอมรับว่าตนเองได้ร่วมกับนายภัทรกสินนะครับ ในการจัดหาบัญชีธนาคาร และก็บัญชีเทรดคริปโตม้านะครับ โดยนายภัทรกสินนะครับจะได้ว่าจ้างจากกลุ่มนายทุนชาวมาเลเซียนะครับ และมิสเตอร์เทียนะครับสัญชาติมาเลเซีย ให้หาบัญชีธนาคารและบัญชีเทรดคริปโตม้านะครับ จากนั้นนายภัทรกสินก็จะสั่งการต่อมายังนายปรัชญาให้ดำเนินการหา บัญชีนะครับ พร้อมทั้งเปิดบัญชีธนาคารคริปโตม้า แล้วก็ผูกแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือนะครับ ก่อนที่เพื่อพร้อมทั้งเขียนรายละเอียดของรหัสผ่านนะครับลงบนมือถือแล้วก็พร้อมใช้งานก่อนที่จะส่งไปยังตำบลเวียงอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับ เพื่อที่จะลำเลียงส่งต่อไปยังฐานปฏิบัติการของคนร้ายในสปป.ลาวนะครับ โดยนายทุนมาเลเซียนะจะจ่ายค่าจ้างเป็นเงินบาทและเงินดิจิทัลสกุล ยู เอส ดี ที นะครับ คิดเป็นเงินประมาณ หนึ่งหมื่น บาทต่อ บัญชีม้าหนึ่งบัญชีนะครับ จากการตรวจสอบเพิ่มเติมครับพบว่านายภัทรกสินได้ให้ลูกน้องเนี่ย เปิดทะเบียนจดทะเบียนบริษัท และก็เช่าบ้านแห่งหนึ่งย่านเขตบางชันกรุงเทพนะครับ เป็นออฟฟิศ เพื่อใช้ในการฟอกเงิน และก็จัดหาบัญชีมาให้กลุ่มนายทุนนะครับ จากการตรวจสอบเพิ่มเติมพบว่าช่วงเดือนกรกฎาคม สองห้าหกสี่ ถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มีรายได้จากการ จัดหาบัญชีให้กลุ่มนายทุนกว่า ยี่สิบแปด ล้านบาทนะครับ แล้วก็อีกครั้งนายภัทรกสินนะครับ ยังเคยสั่งให้นายปรัชญา ส่งบัญชีม้า โทรศัพท์ที่ผูกบัญชีม้านะครับ ไปยัง ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ โดยในต่างประเทศก็มีประเทศไต้หวัน ฟิลิปปินส์ มาเลเซียนะครับ แล้วก็ในประเทศก็จังหวัดเชียงราย ตาก สุรินทร์ สระแก้ว จังหวัดนราธิวาสนะครับ สังเกตว่าจังหวัดต่างๆจะเป็นจังหวัดตามตะเข็บชายแดนนะครับ ก็สันนิษฐานได้ว่าน่าเชื่อจะมีการลักลอบนำลำเลียงบัญชีม้าออกยังประเทศเพื่อนบ้านให้กับกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แล้วก็กลุ่มการพนันออนไลน์ที่มีฐานปฏิบัติการอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านครับ